ต้นหมัน ต้นไม้พระราชทาน ต้นหมันเป็นพันธุ์ไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นมงคลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cordia Cochinchinensis Gagnepain และเป็นพืชในตระกูลวงศ์ Boraginaceae ลักษณะของลำต้น เป็นไม้ต้นผลัดใบ ขนาดเล็กถึงกลาง สูง สิบถึงสิบห้า เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มกลม เปลือกต้นเป็นสีเทาเข้มปนดำ ลักษณะของใบ เป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปไข่กลับ กว้าง หกถึงสิบ เซนติเมตร ยาว เก้าจุดห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร ปลายใบมนหรือแหลมทู่ โคนใบสอบ เส้นแขนงใบข้างละ ห้าถึงหก เส้น ก้านใบยาว สองจุดห้าถึงห้า เซนติเมตร ลักษณะของดอก ดอกออกเป็นช่อแบบแยกแขนงตามซอกใบ กิ่ง หรือปลายกิ่ง ช่อดอกยาว สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร สีขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบดอกโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็น สี่ถึงห้า แฉก เกสรเพศผู้มี ห้า อัน ดอกบานเต็มที่กว้าง ห้าถึงหก มิลลิเมตร ลักษณะของผล ผลเป็นผลสด มีเนื้อ ทรงกลม ปลายผลมีติ่งแหลม ขนาด หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดสอง เซนติเมตร เมื่อสุกมีสีชมพูอมส้ม เนื้อผลเป็นยางเหนียวใส ภายในมีเมล็ดเดี่ยวรูปไข่ ต้นหมันกระจายพันธุ์ขึ้นทั่วไปในป่าภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นานมาแล้วต้นหมันเป็นต้นไม้โด่งดังอย่างมาก ที่ชาวบ้านใช้ภูมิปัญญานำเอาเปลือกต้นหมันมาทำเป็นเชือกแบบง่ายๆ แต่มีความเหนียวคงทนใช้ในวิถีชีวิตประจำวันได้ดี เช่น เชือกผูกวัว เชือกผูกควาย เชือกกระบอกน้ำใส่น้ำตาลโตนด จึงถือว่าต้นหมันเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ขอขอบคุณภาพจากอยุธยารีทรีต